โตเกียว High Value ประกันชีวิตสำหรับบุคคลที่มีค่าตัวสูงนะครับผมเนาะไม่ว่าท่านจะเป็นคุณหมอนะครับผมทนายเจ้าของธุรกิจนะครับหรือว่าคิดว่าตัวเองเนี่ยมูลค่าสูงมากๆแล้วก็การจากไปของทุกๆท่านเนี่ยนะครับผมเนาะส่งผลกระทบร้ายแรงกับคนข้างหลังนะวันนี้อาก็มอบนะครับผมเนาะผลิตภัณฑ์ตัวนี้ให้ทุกท่านไว้พิจารณาเลยครับผมเนาะโตเกียว High Value ต้องกล่าวก่อนว่าจริงๆแล้วนะประกันชีวิตเนาะมันมีหลายรูปแบบมากๆนะครับผมเนาะเป็น Whole Life ธรรมดานะครับผมอันนี้ก็เป็นหนึ่งในตระกูล Whole Life แต่ว่านะครับผมหรือว่าภาษาไทยคือตลอดชีพนะทุกท่านนะเป็นตัวหนึ่งที่นะครับ คล้ายๆกับ Whole Life นะครับผมเนาะมีเอ่อจะชำระเบี้ยชั่วคราวแล้วก็คุ้มครองถึงอายุเยอะๆเลยนะครับผมอันนี้จะคุ้มครองอายุถึง แปดสิบห้า ปีเลยนะชำระเบี้ยแค่สิบปีแต่จุดเด่นมันไม่ใช่อย่างนั้นนะทุกท่านเนาะตัวนี้ที่อาร์ตเลือกมานะเพราะว่ามันมีประโยชน์กับทุกท่านมากนะครับผมเนาะหนึ่งก็คือนะเบี้ยออมทั้งหมดเนาะ ทางซ้ายมือเนี่ยทุกท่านจะเห็นเนาะเบี้ยออมทั้งหมดนะทุนคุ้มครองชีวิตสูงเบี้ยนะครับผมนะอย่างในรูปนี้คือคุณผู้ชายนะครับผมอายุสี่สิบปีเบี้ยนะทุนสิบล้านบาทนะครับผมเนาะทุนสิบล้านคุ้มครองชีวิตสิบล้านเนี่ยเบี้ยเพียง สี่แสนห้าหมื่น บาท สี่แสนห้าหมื่น บาทต่อปีจ่ายแค่สิบปีด้วยคือจ่ายแค่สี่ล้านห้านะครับผมนะสี่ล้านห้าแต่ว่าคุ้มครอง นะครับผมสิบล้านนะครับผมชำระเบี้ยสิบปีอย่างที่บอกไปจุดเด่นมาอยู่ตรงนี้ครับทุกท่าน จุดเวนคืนเร็วคุ้มเอ่อคุ้มทุนไวทุกท่านครับอย่างในตัวอย่างนี้นะครับผมเนาะเราชำระเบี้ยสิบปีนะครับผมปีที่สิบครับทุกท่านครับดูที่อาร์ตวงไว้นะถ้าเวนคืนปีที่สิบนะต้นปีเราชำระไปใช่ไหมครับผมเนาะ สี่แสนห้าหมื่น ครบสิบปีแล้วปลายปีเรามาเช็คมูลค่าเวนคืนทุกท่านดูครับมูลค่าเวนคืนคือสี่ล้านเจ็ดหมื่น อ่าไม่ใช่ สี่ล้านเจ็ดแสนเจ็ดหมื่น นะครับทุกท่านขออภัย สี่ล้านเจ็ดแสนเจ็ดหมื่น ครับทุกท่านโดยปกติแล้วถ้าเป็นแบบตลอดชีพธรรมดาเหมือนที่เราเจอครับทุกท่านนะแล้วก็อาร์ตเนี่ยนะครับไม่เคยเจอ ตลอดชีพแบบไหนที่เป็นแบบนี้มาก่อนนะถ้าอยากจะเวนคืนใช่ไหมทุกท่าน ขาดทุนถูกต้องไหมครับถ้าทุกท่านเนี่ยเคยซื้อประกันหรือก่อนหาข้อมูลมาเนี่ยนะชำระเบี้ยสิบปีนะถ้าจะเวนคืนปีถัดไปหรือว่าเอ่อเร็วๆเนี้ยนะครับผมจะขาดทุนมหาศาลเลยแต่ทุกท่านครับอันเนี้ยปีที่สิบนะครับผมชำระต้นปีท้ายปีมาเวนคืนได้สี่ล้านเจ็ดออมเท่าไหร่นะครับทุกท่านออมสี่ล้านห้าแต่ได้เงินคืนสี่ล้านเจ็ดทุกท่านได้กำไร สองแสน สองแสนเจ็ด ด้วยซ้ำนะ สองแสนเจ็ดหมื่น เห็นไหมครับทุกท่านจุดคืนทุนไวนะเพราะว่าอะไรที่อาร์ตต้องเลือกแบบนี้อาร์ตเข้าใจเอ่อเจ้าของธุรกิจหรือว่าเอ่อหลายๆหลายๆท่านที่เป็นแบบเอ่อคนที่มีมูลค่าสูงเนาะบางทีครับสี่ล้านอ่า สี่แสนห้า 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 เนาะจ่ายต่อปีเนี่ยค่อนข้างสูงแล้วปีที่สิบเนี่ยอาจจะมีความจำเป็นต้องใช้เงินเพื่อที่จะไปหมุนในธุรกิจไหมหรือว่ามีเหตุจะต้องใช้เงินเนาะสามารถที่จะเวนคืนมาได้ถ้าไม่เวนคืนนะครับผมก็มี option อะไรครับทุกท่านใช่ไหมกู้เงินกรมธรรม์ใช่ไหมครับก็กู้ได้ค่อนข้างเยอะนะสภาพคล่องก็ยังมีนะครับผมเนี่ยแหละครับจุดสำคัญของมันนะที่หาจากประกันแบบอื่นๆเนี่ยไม่มีเลยนะครับผม High value เนี่ยมันมีสองนัยยะคือ High ก็คือมูลค่านะครับความคุ้มครองนะครับผมสูง สิบ อ่าประมาณยี่สิบกว่าเท่าออม สี่แสนห้าหมื่น คุ้มครองสิบล้านประมาณยี่สิบกว่าเท่า High ความคุ้มครองสูงอันหนึ่งก็คือ High อะไรครับอีกอันหนึ่ง High มูลค่าเวนคืนสูงเหมือนกันนะครับผมมีสอง High นะความคุ้มครองสูงแล้วก็มูลค่าเวนคืนสูงอันนี้คือจุดเด่นที่เอามานำเสนอครับทุกท่านเนาะไม่ต้องกังวลว่าเฮ้ยเออมีมีความจำเป็นต้องใช้เงินเนี่ยปีที่สิบถ้าเอามาแบบเดิมๆเนี่ยซื้อประกันแบบทั่วๆไปเนาะขาดทุนมหาศาลขาดทุนเป็นล้านแต่นี่ครับผมปีที่สิบเวนคืนได้กำไร สองแสน สุดยอดมากๆนะครับทุกท่านอย่างไรก็เอาไว้พิจารณานะครับผมเนาะตัวนี้นะสำหรับลูกค้าที่เป็น วี วี ไอ พี นะครับผมเพราะว่าเบี้ยค่อนข้างสูงนะครับผมเนาะแล้วก็โครงการนี้มีระยะเวลาจำกัดนิดนึงนะครับทุกท่านเนาะมันจะปิดแล้วก็เปิดนะช่วงนี้เป็นเปิดอยู่เพราะว่าอัตราดอกเบี้ยนะครับผมค่อนข้างที่จะคงที่นะครับแต่ว่าวันในวันหนึ่งนะครับที่แบงก์ชาติประ ประกาศ นะครับลดอัตราดอกเบี้ยนะครับผมเนาะหรือว่ามีการเปลี่ยนแปลงของอัตราดอกเบี้ยเนี่ยมันอาจจะต้องปิดนะครับผมยังไงแล้วทักกันเข้ามานะครับทุกท่านแล้วก็เดี๋ยวอาร์ตมาจะคำนวณ ให้ทุกท่านเลย แล้วแต่อายุนะเพราะว่า ผลตอบแทนหรือว่าการเวนคืนเนี่ยแล้วแต่เพศแล้วแต่อายุนะครับแต่โดยเฉลี่ยเฉลี่ยแล้วครับผมจะคล้ายๆกันแต่ว่าตัวเงินที่จะได้เนี่ยอาจจะแตกต่างกันยังไงก็ทักกันเข้ามาแล้วก็เดี๋ยวอาจจะบริการนะครับผมส่งข้อมูลให้ดูเอาไว้ให้พิจารณานะครับผมเนาะแบบนี้อาร์ตบอกได้เลยว่ามันมันสมควรกับ ลูกค้าที่เป็น วี วี ไอ พี จริงๆครับมันแบบเงินมันโตมากๆด้วยนะครับผมทุกท่านเนาะเดี๋ยวจะมีอีกคลิปนึงเดี๋ยวอาจจะทำให้ดูว่าเงินมันโตขึ้นยังไงนะสี่ล้านห้าเป็นสี่ล้านเจ็ดเป็นสี่ล้านแปดเป็นห้าล้านห้าล้านหนึ่ง ห้าล้านสอง ห้าล้านสามขึ้นไปห้าล้านห้า ยิ่งเก็บไว้นะครับผมมันจะไต่ไปถึงสิบล้านนะทุกท่านเงินจากสี่ล้านห้ามันจะโตขึ้นไปด้วยนะครับผมอันนี้ก็จะเป็นจุดเด่นของเขาอีกทีหนึ่งนะครับผมสำหรับคลิปนี้ประมาณนี้นะครับผมถ้าสนใจก็ inbox หาอาร์ตได้เลยนะครับผมสำหรับวันนี้อาร์ตสวัสดีครับ